ใครเคยมีอาการบางวันแสบท้อง แต่อีกวันนึงไม่แสบและแต่อืดท้องแทน ทำไมมันถึงสลับสลับไปมาเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เหตุหลักๆเลยนะคะ เกิดจากการที่ไฟในร่างกายนั้นมันเสียสมดุลนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่เป็นนะคะ ก็จะเกิดจากเรื่องของภาวะวัยทองนะคะ แล้วก็เรื่องของภาวะความร้อนความเย็นในร่างกายที่ไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ซึ่งเมื่อไฟเสียสมดุลนะคะ วันไหนที่ไฟกำเริบมากขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการแสบร้อน แล้วก็วันไหนที่ไฟหย่อนเราก็จะมีภาวะท้องอืดนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมีอาการเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น อันนี้อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่าต้องไปให้คุณหมอเนี่ยปรับธาตุให้นะคะ ให้ธาตุในร่างกายของเราเนี่ยไฟกลับมานิ่ง แล้วก็ปกติมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดใครมีอาการร่วมอื่นๆที่ค่อนข้างเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาเจียนเป็นเลือดหรือว่าการถ่ายนะคะ ที่มีถ่ายเป็นเลือดปนออกมา หรือมีไข้มีอาการอ่อนเพลีย น้ำหนักลดนะคะ แล้วก็มีอาการแสบท้องเนี่ยเป็นนาน สองถึงสี่ สัปดาห์ อันนี้ควรจะไปตรวจภายในนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ยส่วนไหนที่มีปัญหานั่นเองค่ะ